ในปัจจุบันนี้ฮะอีกหนึ่งในอุปกรณ์ที่หลายคนกำลังมองหาเพื่อเอามาใช้งานกัน ก็คือ Laptop นั่นเองนะฮะทำไมหลายคนถึงสนใจ Laptop นะฮะเพราะว่า Laptop เนี่ยสามารถตอบสนองในเรื่องของการทำงาน การเรียนหรือว่าการเล่นเกม แต่ว่าจบอยู่ในอุปกรณ์เพียงแค่ตัวเดียวนั่นเองนะฮะการที่ Laptop เนี่ยขยับเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เพราะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในไลฟ์สไตล์ของคนนั่นเองนะฮะในปัจจุบันเนี่ยคนเน้นในเรื่องของความรวดเร็วในการทำงาน แล้วก็ความรวดเร็วในการเคลื่อนที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะหนึ่งใน Laptop ที่กำลังได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นในยุคปัจจุบันฮะก็คือ Laptop ในกลุ่มตระกูล Thin and Light นะฮะหรือว่า Laptop แบบบางเบานั่นเองเพราะว่า Laptop แบบบางเบาเนี่ยตอบสนองในเรื่องของการพกพา แต่ว่ามีฟังก์ชันต่างๆที่ครบครันนะครับใครที่กำลังมองหา Laptop กลุ่มบางเบานะฮะวันนี้เนี่ยเรามีวิดีโอมาแนะนำกันนะฮะซึ่งก็คือวิดีโอแนะนำ Laptop จากทาง Intel ในชื่อรุ่นว่า EVO นั่นเองนะฮะซึ่ง EVO เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มหรือว่ามาตรฐานพิเศษที่ทาง Intel เนี่ยพัฒนาขึ้นมาร่วมกับเหล่าผู้ผลิต Laptop ชั้นนำจากทั่วโลกนั่นเอง Intel EVO นะฮะน่าสนใจตรงไหน แล้วก็มีลูกเล่นอะไรที่ทำให้เราอยากจะมาแนะนำเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในวิดีโอตัวนี้กันเลยครับ Intel EVO คืออะไร อธิบายกันสั้นๆนะครับ EVO ก็คือมาตรฐานพิเศษที่ Intel เนี่ยพัฒนาร่วมกันกับผู้ผลิต Laptop ชั้นนำของโลก ซึ่ง Laptop ที่ได้ตราประทับ EVO เนี่ยต้องผ่านการทดสอบ และมีอุปกรณ์ชิ้นส่วนภายในเครื่องที่ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ ซี พี ยู Intel Core Gen สิบเอ็ด ในระดับ ไอ ห้า หรือ ไอ เจ็ด ขึ้นไปนะครับ มาพร้อมกับชิปกราฟิกรุ่นใหม่ล่าสุดของ Intel อย่าง Intel Iris เอ็กซ์ อี นะครับ มีอายุแบตเตอรี่ยาวนานเกิน เก้า ชั่วโมงตื่นจากการ sleep ของเครื่องพร้อมทำงานได้ทันทีในระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง วินาที ชาร์จไฟเร็วโดยที่ใช้เวลาต่ำกว่า สามสิบ นาที แต่ว่าใช้งานได้เกิน สี่ ชั่วโมง แล้วก็รองรับการเชื่อมต่ออย่าง Wi-Fi หก แล้วก็ Thunderbolt สี่ นั่นเองนะครับ ที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของมาตรฐานหลักของตราประทับ EVO เท่านั้นนะฮะ พูดกันง่ายๆก็คือว่ากว่าที่ Laptop เนี่ยจะติดตราประทับ EVO ได้เนี่ยต้องผ่านการทดสอบอย่างหนักเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยแน่ใจได้ว่าจะได้รับ Laptop ที่ยอดเยี่ยมคุ้มค่าจริงๆสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่าถึงประสบการณ์การใช้งานจริงของ Laptop EVO กันนะฮะถ้าพูดถึง Laptop บางเบาเนี่ยเราก็ต้องพูดถึงความสะดวกในการพกพานะครับ Laptop ตระกูล EVO เนี่ยมาพร้อมจุดเด่นในเรื่องของขนาดน้ำหนักที่บางแล้วก็เบาเป็นพิเศษนั่นเองนะครับทำให้มีความสะดวกในการพกพาออกไปใช้งานนอกสถานที่จะเป็นการออกไปคุยงานกับลูกค้าเพื่อนำเสนองาน หรือการพก Laptop ออกไปทำงานที่คาเฟ่ถ้าเป็น EVO แล้วเนี่ยรับประกันว่าสามารถทำงานได้สะดวกจริงๆครับอีกจุดที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของอายุแบตเตอรี่ในแต่ละวันนะฮะด้วยขุมพลัง ซี พี ยู Intel Core Gen สิบเอ็ด เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้พลังงานทำให้คุณสามารถพก Laptop EVO คู่ใจออกไปใช้ทำงานได้ทั้งวัน โดยไม่จำเป็นต้องต่อสายชาร์จแต่อย่างใด แต่ถ้ามีการเล่นเกมหรือทำงานหนักๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีการสลับเพื่อการชาร์จบ้างนะครับส่วนของการทำงานหลักฮะขุมพลัง Intel Core Gen สิบเอ็ด เนี่ยภายในตัวเครื่องเนี่ยทำให้ Laptop EVO ทำงาน Content Creator ได้แบบสบายๆ งานใน Office GamingDose เช่นการตัดต่อวิดีโอและภาพก็ทำได้อย่างลื่นไหลนะฮะมีการประมวลผลที่รวดเร็วนะครับลืมภาพการทำงานผ่าน Laptop แบบเดิมๆกันไปได้เลย หรือฝั่งการทำงานด้านเอกสารเช่นไฟล์ Word ไฟล์ Excel หรือ PowerPoint หรือ Adobe ครับขุมพลัง Intel Core Gen สิบเอ็ด ก็พร้อมกับฟีเจอร์พิเศษอย่าง เอ ไอ Boost ที่ทำให้การทำงานพวกนี้เนี่ยมีความลื่นไหลมากยิ่งขึ้น เรื่องของความบันเทิงทั้งการเล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเน็ตนะครับ ตัว Laptop EVO ก็ยกระดับขึ้นมาเทียบชั้นกับ Laptop ขนาดใหญ่ฮะมีประสิทธิภาพที่ทำงานได้อย่างน่าประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม Triple A ในท้องตลาดที่เล่นได้จริงๆนะฮะ แต่มาใน Laptop ที่มีน้ำหนักแล้วก็ขนาดที่บางเบาเป็นพิเศษ ส่วนการดูหนังฟังเพลงได้แบบยาวนาน ก็เพราะว่าตัว ซี พี ยู เนี่ยมีประสิทธิภาพในเรื่องของการประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับ จากที่เราเล่ามาทั้งหมดนะฮะ ใครที่เหมาะกับ Intel EVO นะฮะ คนที่เหมาะกับ Intel EVO นะครับ ก็คือคนที่กำลังมองหา Laptop แบบบางเบา แต่ต้องการ Laptop ที่มีศักยภาพที่สูงนะฮะ ครบเครื่องในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานตัดต่อ งานคอนเทนต์ หรือว่าการเล่นเกมนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า Laptop Intel EVO เนี่ยมีทุกอย่างครบจบอยู่ใน Laptop เครื่องเดียวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ เรื่องของน้ำหนักในการพกพา แล้วก็ศักยภาพในการทำงานนั่นเองนะฮะ บอกได้เลยครับ ใครที่กำลังมองหา Laptop ตัวใหม่เนี่ย อย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ของทาง Intel ครับผม